ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไปทางคุณเราจะบอกว่า
คนบ้าเห็ด หึ
นี่นะท่าน
ฮะ
พี่ครับ
เฮียมีอะไรมาเนาะนี่ โอ้โห
อันนี้เป็นเขาบอกให้เอากาต้มน้ำของไป
เอาเดี๋ยวเอาถือเดี๋ยวรับก่อน
<laughs> ค่ะ
ครับ
จ่ายเงินเลยบ่ครับ
จ่ายแล้วครับ
โอ้
เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับผม
คร บ
อ๋อคือได้มานำ
เอาเพิ่นมาจ่ายค่าไฟเฮ็ดเรื่องเสียค่าไฟฟรีนะ
อืมเออ
อ๋อ
เพิ่นมีบัตรคนจนเดี๋ยวแต่ว่าไม่มีใครพาทำ ก็เลยพาเพิ่นมาเฮ็ด
แล้วก็เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นอยู่ค่ะเพิ่นบ่มีเฮือนอยู่
ที่เพื่อนส่งมานี่ให้สองคน
ค่ะให้
แม่นครับ
อ๋อครับ
เขา
ให้สองเฮือนสองหลังบ้านสองหลัง
โอเคครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ค่
ครับ
ครับ
ะ
เอ้าบัตรที่นี่ โอ้ยังเนาะบัดนี้ นี่เห็นบ่นี่ ยังนี่
อืม โอ้ไอ้ หม้อ
เตารีด
บอกหม้อน้ำร้อน
หม้อนึ่งข้าว
กาน้ำร้อน
เอาการน้ำร้อนโอ้เราหู้ตัวนี้เนาะ
หรอ
กาน้ำร้อน
1.8 ลิตร
เอาไว้
เอาอันนี้จากคุณแม่วารุณี จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับขอให้ท่านจงอายุมั่น
โอ้ เอาเดี๋ยว
มอบให้ลุง
ขวัญยืนครับผม
คุณ หันหน้าไปทางพี่เอ้า
อืม
อวยพรให้เพิ่นแบบคักๆดังๆเนี่ย
ยกมือไหว้นำแล
เอา
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับผมขอให้ท่านจงคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับผมขอบคุณนะครับ
ดีใจป่ะนี่มีการน้ำห้อนแล้ว บาที่นี่ว่าอยากกินน้ำห้อนนี่เสียบแป๊บเดียว
ครับ
ห้อนเลย เพราะว่าลุงศาสตร์เนี่ยทำเรื่องเสียค่าไฟฟรีแล้วบาที่นี่เจ้าสีใส่พัดลมใส่ไฟหรือว่าเสียบการน้ำห้อนเนี่ยมันสิบ่เสียค่าไฟ ไม่เกิน300 บาทเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขา มี พวกตู้เย็นพัดลม เขาก็ยังบ่เสียของลุงศาสตร์เนี่ยมีอันการน้ำร้อนเนี่ยถือว่าเต็มที่มันก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ5 บาท10 บาทนี่แหละต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่เสียดอกค่าไฟนะ จังไรก็บ่เกิน300ขนาดเขามีตู้เย็นมีหยังเขาก็ยังบ่เกิน อันนี้ก็ให้เจลีหนึ่งแล้วก็ให้ลุงศาสตร์หนึ่ง แบ่งกัน
คนละอัน
จากคุณแม่วารุณี เป็นการน้ำร้อนชนิด ร้อนเร็วเสียบปุ๊บบ่เกินไม่เกิน1 นาที คือน้ำเดือด น้ำเดือดเลย นะเอาไว้ใส่เนาะเอาไว้เอาหนึ่งกันเนาะ
อืมคนละอันอืม
รับเลย
เอา โอ้เต็มคันรถแล้วเฮ้าเมื่อ ยังไม่หมดนะฮะของจากคุณแม่วารุณียังมีอีกร้านหนึ่ง <laughs> ยังบ่หมดเด้ ยังไม่หมดเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่ง คุณแม่วารุณีจัดหนักจัดเต็มให้ไป ไปเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นร้านไฟฟ้าบัดที่นี่ไปร้านบุญเลย เยว่อนมีการดำเลยบัดนี้
เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย
โอเค
หาหมออ่ะ เอาดูนะ
เราเริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่ายโมงแล้ว
เราก็
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านรายละเอียดก่อน
มาถึงร้านทุกอย่าง20แล้วนะคะเนาะ
ซื้อกะละมัง4ใบ
นี่ไงตา
ขนาดอันละประมาณโดยประมาณ 20-30 บาท
20นี่ไง 20
โอ้ใหญ่ขนาดนี้เหรอโอ้4ใบ ถังอาบน้ำ1ใบเป็นถังใหญ่โน่นเอาใหญ่สุดในร้าน ถังอาบน้ำ มุ้ง แล้วก็ขันอาบน้ำ2อันเสื่อ
<laughs> ก็นะครับ
หรือว่าสลากก็ได้
เอาครับเซินแสบหนู ท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่พี่ก็ได้ ถังอาบน้ำเอารุ่นไหนตาจะได้ให้น้องเขาเอาให้เนี่ย
ดีใจขนาดเลย
ฮะ
ของหลายเลย
ตาอ้วน
ฮะ
ถังอาบน้ำเอารุ่นไหนจะได้ให้น้องเขาเอาให้
มันก็รุ่นโอ้รุ่นใหญ่ใหญ่เกินนะเนาะ รุ่นขนาดเท่าองค์แดงเลย
โอ้ยเอา
นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้เจ้าบาทนี่
รุ่นนี้จักบาทฮะ แหนมบ่เห็นคือกัน
ไอเรือจักว่า359บ่นี่
โอ้ยอย่าเอาใหญ่เกินตาอ้วน
มีตัวไหน
อันนี้ได้ทำนี่จักบาทตัวนี้
สำนีนะ
ตัวนี้บ่ครับ120
เออเอาสำหันก็พอ อาบน้ำได้คือกัน
เออ ตัวนั้นเดี๋ยวใหญ่ขึ้นมาอีกจะน้อยซ้ำกันบ่
ตัวนี้บ่ครับ ซ้ำกันกับตัวนี้
โอ้เอา120นี่แหละเพื่อน เอาสีดำเลยก็ได้
มีมุ้งอยู่หาม
มีอยู่ครับ
โอ้นี่ใหญ่เลยเนาะ
ก่อนซื้ออันนี้ก่อนของตัวเองนะคะอันนี้นะ
อยู่นี่
เพราะว่า ซื้อไว้เลยเพราะว่าชอบลืม เราก็จะไป
โอ้ใหญ่เลยเลอ
มีตะกร้าใส่ของอ่ะ ถ้ามีตะกร้าใส่ของอยู่บ่อันนี้ของพี่ แยกให้พี่ต่างหาก
กะละมัง4ใบเอาไปแล้วเนาะ
ครับของพี่เด้อนี่นะ กะละมังเอาแล้วไง
ถังอาบน้ำ
ขันอยู่ทางโน้นข้างหลัง
เอามุ้งให้แน่ครับผมมุ้งงาน5 ฟุตมีอยู่ป่ะ เอา5 ฟุตเอาสองผืน ขันอาบน้ำเสื่อดิเสื่อปูพื้นนี่ดิ
เสื้อพับธรรมดานี่แหละ
เอาผืนละ100สองผืนเด้อ สียังก็ได้ครับผม เอาสีที่มันบ่ค่อยเปื้อนนะ
อยู่ดีๆก็ เอะ
เอาอย่างละสีได้ป่ะ
ปากเป็นแผลเฉยเลยเหมือนเป็นปากนกกระจอกอ่ะ หาซื้อของก่อน
ขันอาบน้ำสอง ขันอาบน้ำสองอัน คนละสีนะ ขันอาบน้ำ
เอาแล้วก็ใส่กล่อง
ครับ ขอบคุณครับนะ
มีสองอัน
ก็ดู อาจจะเอาไว้ ตาอ้วน เอาขันไปหรือยัง ขันน่ะ เป็นปากนกกระจอกเฉยเลย ก็เพราะว่าแอดอยากได้นะคะ นะ 100 บาท ขันอยู่ทางใดฮึ เพิ่นเอาขันแล้วบ่เมื่อกี้นี้
เอาแล้วครับ
อ๋อ เพิ่นเอาแล้ว
120 600
ก็ตาอ้วนหมวกเจ้านะ
เออ เอาหมวกเอา
เอาหมวกให้ตาอ้วนก่อน เอาใบละ20ก็พอ เฮ้ย ไม่มีแล้ว มีแต่ใบละ50 โน อันนี้ของพี่ ก็ นี่ก็สวัสดีค่ะ